มาดูการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะที่ด่านตรวจในช่วงสงกรานต์ค่ะ จังหวัดกระบี่ค่ะได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมจุดตรวจจุดบริการประชาชนและให้กำลังเจ้าหน้าที่นะคะในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นายอนุวัฒน์หมวดพริ้งและนายสมปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำส่วนราชการและคณะทำงานศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนและทางทะเลจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหน่วยงานภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดตรวจจุดบริการประชาชนพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกระบี่ได้จัดทำแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลช่วงเทศกาลสงกรานต์ภายใต้หัวข้อขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุแบ่งการดำเนินการเป็น 3 ช่วงค่ะ คือช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น 7 วัน ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วัน แล้วก็หลังควบคุมเข้มข้น 7 วัน ดำเนินการภายใต้ 5 มาตรการค่ะ ประกอบไปด้วยด้านการบริการจัดการด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม ด้านของการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ ด้านของการผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และด้านการช่วยเหลือหลังการเกิดอุบัติเหตุ และได้กำหนดตัวชี้วัดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุต้องไม่เกิน 29 ครั้ง จำนวนผู้บาดเจ็บไม่เกิน 30 คน และจำนวนผู้เสียชีวิตไม่เกิน 2 คนค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมกำชับให้บูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งสื่อสารกับประชาชนให้ตระหนักในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยโดยไม่ก่อพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งการดื่มแล้วขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่คาดเข็มขัดนิรภัยต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดโอกาสนี้ได้มอบอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งและเสียสละเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในทุกเทศกาลค่ะ